ครับ
เฉพาะหนองเสืออย่างเดียวเนี่ย สามพันไร่ มินบุรีอีก
อ๋อ
ลำลูกกาอีก
ครับ
ก็ทั่วประเทศแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยครับ
ต่างประเทศด้วย เลนเนี่ยเราเอามาจากไหนครับ
ซื้อมาเลยครับ
ผู้ใหญ่ ซื้อด้วยเหรอ
ต้องซื้อครับ
มันมันหาตามธรรมชาติไม่ได้ครับ
โอ้ไม่มีนะครับ ถ้ามีออเดอร์มาเยอะก็ทั้งวัน มีอาชีพไม่ต้องไปหางานทำที่อื่นนะครับ
ตัวแทนประกันภัย ปณิธิลีลาบัณฑิต ดูแลรถดูแลคุณ
วันนี้สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับเราพากันมาที่หนองเสือคลองสิบสองจังหวัดปทุมธานีครับเราจะพามาพบกับเบื้องหลังของคนทำนาหญ้าหรือไร่หญ้าครับและตอนนี้ผมอยู่กับกำนันดารุธครับสวัสดีครับกำนันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่เขาเรียกไร่หญ้าอะไรครับ
ชื่อระยะผมก็เป็นระยะผู้ใหญ่ดารุษนะครับ
ไร่หญ้าผู้ใหญ่ดารุธแต่ตอนนี้เป็นกำนันแล้ว
ใช่ครับ
แล้วไม่ไม่เปลี่ยนเป็นไร่หญ้ากำนันดารุธอ่ะ
ผมกลัวลูกค้า <laughs> จำไม่ได้ครับ
ในพื้นที่ชุมชนเนี้ยเขาเขาปลูกหญ้ากันเกือบทั้งนั้นเลยครับ
อำเภอหนองเสือของผมเนี่ยที่ทำนาหญ้าอยู่ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ สามพัน ไร่นะครับ
สามพันไร่
อ่าครับ
ที่เราทำเนี่ยเป็นหญ้าเป็นหญ้าอะไรบ้างครับ
ก็มีหญ้ามาเลเซียนะครับ มาเลเซีย
แม่เสือ
นวลน้อย
น้อย
ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็พาสพาลัม
ครับ
แล้วก็ไทเปนะครับ
ขายทั่วประเทศไทยเลย
ก็ทั่วประเทศแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยครับ
ต่างประเทศด้วย
ครับ
ตอนนี้เรามาถึงนาหญ้าครับผมว่าน่าจะเป็นนาหญ้าใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ครับแล้วนี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
เขากำลังปลูกหญ้าหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าดำหญ้า
ดำหญ้าไอ้อย่างดำนาก็อีกแบบหนึ่งนี่คือดำหญ้า
ใช่ครับ นี่คือหญ้าที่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 ขายเนี่ย
อ๋อ
คือมันเป็นแผ่นแบบนี้ เดี๋ยวเนี่ยที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะฉีกเนี่ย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 เอาไปฉีกเป็นก้อนๆแล้วก็แปะที่พื้น
มาปลูกเพิ่ม
ใช่ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นหญ้าประเภทไหนครับ
ตัวที่ที่ถือเนี่ยเป็นหญ้ามาเลเซีย
ไปดูทางนู้นหน่อยนะครับผมขอ
อ่ะได้ได้ได้ครับได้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 ครับ
ไปดูวิธีการ สวัสดีครับ
อ่าเขาเขามีอ่าเขามีหัวหน้าคิว
โอ้โหมีแต่คนสวยๆอย่างนั้นเลยเนี่ยนะ
นะ หัวหน้าคิวหัวหน้าคิวเขามีหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าอยู่ไหนโอ้หัวหน้า ทำอะไรอยู่ล่ะ
ดำหญ้าค่ะ
ดำหญ้ายากไหมทำหญ้าเนี่ย
ไม่ยากค่ะ
มีวิธีการก็คือฉีกๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ฉีกเป็นจับๆแล้วก็แปะแปะไปเงี้ยค่ะ
แบบอย่างนี้มันไม่ต้องขุดลงไปเหรอครับ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องขูด เราไม่ได้เราไม่ได้ปลูกต้นไม้ อันนี้เราดำ
ผมจะลองปลูกบ้างได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ทำไงบ้างครับ
ทำนี้ค่ะจับ
จับปึ๊บ
ดึงดึงเป็นจับอย่างเงี้ยแล้วก็คว่ำอย่างเงี้ย
ดึงแล้วก็
คว่ำอย่างเงี้ยอ่าอ่าค่ะดึงเนี่ยดึงดึงเป็นจับ
คว้างอย่างนี้เลย ง่ายมากเลยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอย่างนี้
เราเวลาเราเวลาเราลงเราต้องสลับฟันปลาสลับฟันปลาถ้าไม่สลับฟันปลานะมันจะเป็นแบบตามาคอสถ้าเป็นตามาคอสแล้วมันจะไม่สวยคว่ำก็ได้หงายก็ได้แต่หงายนะมันจะมันจะง่ายกว่าคว่ำ
อ่ะฮะ อ่าฮะเฮ้ยมันก็ไม่ยากนะ
ไม่ยากหรอกถ้าเราทำเป็น
<laughs> ก็คือเป็นรายได้พิเศษเลย
มันไม่ใช่รายได้พิเศษหรอกมันเป็นรายได้ประจำของเรา
รายได้ประจำเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้ค่าแรงยังไงอะอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่าแรงคิดเป็นวาวาละสามบาท
อุ้ยคิดเป็นวาเลยเหรอ
คิดเป็นวา
วันหนึ่งนี่ทำเป็นกี่ไร่อะ
นับเป็นไร่ไม่ได้อะมันนับเป็นล็อกล็อกนี้กี่ร้อยล็อกนี้กี่พันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะพี่ปลูกเป็นกี่ชนิดหรือ
ปลูกชนิดเดียว
อ๋อปลูกแค่ชนิดนี้
รับอ่ารับจ้างคือรับจ้างมาเลยอย่างเดียว
มาเลยอ๋อดำหญ้าอย่างเดียวป่ะหรือว่าต้องมาดูแลอย่างอื่นด้วยครับ
อ่า ดำหญ้าอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
จ้า
หลังจากที่เราดำหญ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มา วิธีการต่อไปคือการฉีดเลน
ถูกต้องครับ เพราะว่าถ้าไม่ฉีดเลนเนี่ยเอามาดำหญ้าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีเลนที่รากหญ้าที่จะเกาะเนี่ย
อ่า
มันการดูแลมันก็จะยากขึ้นนะครับ แล้วก็โตช้า
เลนเนี่ยเราเอามาจากไหนครับ
ซื้อมาเลยครับ
เนี่ย ซื้อด้วยเหรอ
ต้องซื้อครับ
มันมันหาตามธรรมชาติไม่ได้ครับ
โอ้ไม่มีนะครับ เพราะว่าเรารุ่นหนึ่งเราใช้ไปสิบรุ่น ปีหนึ่งสองปี ถ้าเราใช้ไปมันก็หมดนะครับ ต้องซื้อมา
คือดินเลนนี้ใช่ไหมครับ
ดินเลนตามบ่อดินประมาณชั้น ชั้นสี่ชั้นสามชั้นสี่ครับคิดเป็นดินเหนียวประมาณชั้นสี่ช
อืม ครับ
ั้นสี่นะครับแล้วก็ซื้อเขาจะขายเป็นคัน
ครับ อ๋อ
ประมาณพันหกพันเจ็ดหกล้อเดี๋ยวนี้ก็แพงอยู่
เมื่อกี้ผมเห็นเขามีการปั่นกันด้วยเนาะ
ปั่นให้มันข้นเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับดูครับ
ไอ้คน โอ้นี่อย่างเข้มเลยอะ
เนี่ยนะ อ่าถ้าถ้าไม่ข้นเนี่ยคือมันใสๆเนี่ยพอมันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะไหลไปกับน้ำหมดถ้ามันข้นแล้วมันจะเหนียวมันก็จะดีเวลามันแห้ง
อ่ะ
เวลาคือมันหมาดๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในในพื้นพื้นที่เนี่ยดี
เลนนี่มันมัน มันเหมือนเลนในคลองไหมครับ
จริงๆเลยในคลองเนี่ยดีกว่าแต่เราไม่มีจริงๆไม่มีโอกาสที่เอามาใช้ได้มันเป็น
อ๋อเหรอ มันเป็นที่ของของหลวง
ของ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 หลวงแต่เราซื้อมาเนี่ยเลนมันเป็นชั้นสี่ประมาณชั้นสี่เนี่ย มันไม่มี อะไรอินทรีย์วัตถุเกี่ยวกับปุ๋ย
อ่ะ
ถ้าเลนในคลองเนี่ยปุ๋ยเยอะ
ครับ มันมีมันมันมันมีหลายๆอย่างรวมกัน
ปุ๋ย อ่าใช่สารอินทรีย์พวกอะไรเนี่ยเยอะในคลอง
แต่เห็นเขาว่าเขาจะให้ขุดดินมามาขายอะไรได้แล้วนะ
ไม่ได้หรอกครับ ผมไม่ได้ไม่ให้
หลังจากที่เราพ่นเลนเรียบร้อยอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
ลูกกิ้งครับมาบดหญ้าเพื่อให้หญ้าเนี่ยมันแนบชิดติดกับพื้น
ครับ
จริงๆหลังจากฉีดเลนแล้วเนี่ยก่อนที่จะบดหญ้าเนี่ยเราต้องทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งวัน
อ๋อ อ่า
สมมุติว่าเราฉีดเช้านี้
ครับ
พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมากิ้งมันนึบๆมันก็จะได้
อ่ะ
ติดกับพื้นอ่าติดกับพื้นอ่าใช่ใช่ครับหญ้ามันจะได้แนบกับพื้นดีเลยหลังจากที่เราบดแล้วเนี่ยระหว่างนั้นนะครับวิธีการก็ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับรดน้ำเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยจะดูแลมากหน่อย
ติดง่ายหน่อยมันจะหมาดๆหน่อย อ่ะ ใส่ปุ๋ย ครับ
วันละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับแล้วแต่แล้วแต่ดูเลยว่าหญ้าเหี่ยวมากเหี่ยวน้อย
อืม
นอกจากการฉีดเลนและบดหญ้า อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญก็คือการตัดใบ โดยจะตัดใบถึง สาม ครั้ง ครั้งแรก แปดถึงสิบ วัน ครั้งที่สอง สิบเจ็ด วัน ครั้งสุดท้ายคือ ยี่สิบเอ็ด วัน และจะใส่ปุ๋ยไปบำรุงหญ้าทุกครั้งหลังตัด ซึ่งการตัดใบนี้จะทำให้หญ้าแตกกอกระจายเต็มพื้นที่ พอครบ สามสิบ วัน หญ้าที่ปลูกไว้ ก็พร้อมให้เราเก็บเกี่ยวไปขายได้แล้วล่ะครับ
แล้ววิธีการตัดเขาตัดกันยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มด้วยหนึ่งต้องมีอุปกรณ์นะครับนี่
อ่า
เชือกนะครับนี่นะครับที่ผูกเชือกนี่นะครับสกีนะครับนี่นี่นี่ครับ
เชือก เสียบอย่างนี้อ๋อมันก็เป็นแนวให้เห็นอย่างนี้เลย
เสียบนะครับ มามันจะมีรอยอยู่นะครับนี่
ครับปึ๊บ
ต้องปักให้แน่นนะครับถ้าปักไม่แน่นเนี่ยมันเดี๋ยวมันดีดตีปากนะครับ
ครับ ดีเลยเหรอ
มันดีดนะครับตัดนี่ไม่ตัดนอกนะครับเราตัดใน
ตัดใน
นะครับนี่
อ๋อนี่มันคือตัวตัด
ตัวตัดครับเนี่ย
นี่
นี่
ครับ
ต้องเดินเดินท่าสวยๆไปเดินท่าอย่างนี้ไม่สวย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อาจจะต้องแบบว่าดู
อ่าดูนะครับนะ
อ่า
เนี่ยไปนะครับเนี่ยเสียงมันจะดังเสียงดังแกรก
นี่
แกรกนี่แสดงว่าเสียงมันหวานแสดงว่าตัดขาดดี ถ้าเสียงไม่แกรกเนี่ยตัดแล้วมันไม่ค่อยขาดนะครับไม่ไม่ค่อย
<laughs> ครับ
work
ในการตัดหญ้าด้วยสกีก็จะมีการขึงเชือกเอาไว้ แล้วก็ตัดไปตามแนวเชือกเป็นแถวๆ ตามขนาดที่ต้องการ โดยเมื่อหญ้าถูกตัดแบ่งเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการแซะให้หญ้าหลุดขึ้นมาจากพื้นดินเป็นแผ่นๆสวยงาม การแซะเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่ง่าย ส่วนจะยากยังไง รอดูกันเลยครับ
แล้วตอนนี้เขากำลังจัดการแซะหญ้าอยู่ อันนี้เอาไปที่ไหนครับ
ที่กำลังแซะอยู่นี่ส่งนำส่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งก็มีต่างประเทศก็มีครับค่าจ้างนี่เขาคิดเป็นตารางเมตรคนที่แซะหญ้าเนี่ยเขาคิดตารางเมตรสองบาทสิบตังค์
อ๋อ เขาก็ทำกันทั้งวันเลยอย่างเงี้ยสบายได้ตังค์
ก็ถามว่าทั้งวันไหมก็ถ้ามีออเดอร์มาเยอะก็ทั้งวันบางครั้งบางทีมืดไม่จบก็มันต้องทำให้จบ
อืม นี่อันนี้เป็นหญ้า คนละประเภท
เออ ใช่ครับเอออย่างที่คุณคุณกุ้งเนี่ยอ่ามันเป็น
อันนี้ใบจะละเอียด
สายพันธุ์พัทลัมนะครับใบ
อ่า
ค่อนข้างที่จะอ่าละเอียดหน่อย
ละเอียดอันนี้มันจะนุ่มๆเนาะ
อ่าดู อ่าส่วนที่ผมถือเนี่ย มันเป็นหญ้าสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับแข็งไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ญี่ปุ่นเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวอันนี้พันพะล่ำ
ใช่ครับแต่ใบมันต่างกันอ่ะ
อ๋อ
คุณกุ้งดูอ่าสังเกตดู
อ๋อ ทีแรกผมคิดว่าเหมือนกัน
อ่าลองซูมดูใกล้ๆนะครับอันนี้ใบละเอียดกว่าอันนี้ใบจะโตกว่าช่วงนี้ราคาก็ยังโอเคอยู่นะครับช่วงหน้าหนาวนี้ราคายังดีอยู่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยหญ้ามันเต็มเร็วเฉพาะหนองเสืออย่างเดียวเนี่ยสามพันไร่
ละเอียด ครับ โอ้
มินบุรีอีก
โอ้โห
ลำลูกกาอีก
ครับ
มันก็เยอะแล้วการบริโภคเนี่ยในประเทศอย่างเดียวมันไม่พอ
ไม่พอ
ถ้าต่างประเทศไม่ช่วยเอาไปนี่ก็มันระบายไม่ทันพอระบายไม่ทันเนี่ยราคาหญ้าก็เหมือนต่างคนต่างขายอ่ะพอต่างคนต่างขายราคาหญ้าก็ต้อง
ครับ
drop ลงอากาศหนาว
อากาศหนาว
หญ้าโตช้า
โตช้า
หญ้าราคาแพง
แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะถูกกว่านี้
ถูกกว่าทุกลงทุกเกือบทุกตัว
ถูกกว่านี้ ได้ผมจะได้ไปซื้อรอซื้อหน้าร้อน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าถ้าคุณกุ้งใช้น้อยเดี๋ยวผมถ้าแซะได้เอาไปเลยผมให้ผมให้ผมให้ฟรี
<laughs> โอ้ยจริงเหรอครับ เดี๋ยวนะให้ผมใช้เองใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
การแซะหญ้านั้นจะใช้อุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวคือพลั่วแซะหญ้าที่ทำมาไว้แซะหญ้าเท่านั้นซึ่งกำนันดารุธที่มีประสบการณ์หลายสิบปีก็ถ่ายทอดเทคนิคการแซะหญ้านี้ให้กับพี่กุ้งทำให้เป็นในไม่กี่นาทีเท่านั้น มาดูกันว่างานนี้จะรอดหรือไม่
ต่ำๆหน่อยอย่างนี้
อ่าตามหน่อยอ่า
อ่าอย่างนี้
เอาไม่ได้ลงลงลงอีกลงอีก
เว้ ย
ลงอีกอ่ะนอนนอนพูดลงอีก
ต้องนอนพวกนี้อีกอ่ะ
อ่าอีกหน่อยอ่าให้ดังแก๊กไว้ ให้นันไปอ่าอ่า
อ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห นี่ขาด
ไม่เป็นไรลองดู ยกหน่อยพอถึงปลายพอถึงตะเข็บยกตูนขึ้นยกยกอ่ายกยกยกปลายพวกขึ้นนิดนึงตรงนี้ไม่ต้องยกอ่ายกหน่อยยกหน่อยอ่านิดเดียวนิดเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ย
นะยังไม่ถึงตะเข็บยังไม่ถึงตะเข็บ
<laughs> ยัง
ยังไม่ถึงตะเข็บ
ยังไม่สุด
อ่ายกหน่อยยกหน่อยอ่าอย่างนี้ดีละนิดเดียวยกนี้
อ่ะอ่ะ
อ่ายกยกนิดนึง
อ่า
อ่าอ่าอ่าโอเคงั้นเริ่มจะเสียตรงนู้นแล้วแหละไม่เป็นไร อ่า ไอ้แผ่นหนึ่งไอ้แผ่นหนึ่งฟังแบบนิดเดียวกระดกนิดเดียวนิดเดียวนะมือไม่ต้องยกเยอะ กระดกนิดนึงนิดนึง เออ
มันต้องใช้เวลาในการที่แบบฝึกอะ <laughs> ดูดิ <laughs> ขาดนี่หัวมันอยู่นี่
เหนื่อยไหม
ถ้าเกิดไม่เกินอีกสักสองสามแผ่นผมว่าหน้ามืด <laughs> ราคาหญ้าแต่ละประเภทมันมันราคามันยังไงบ้างครับ
เออไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ราคาหญ้าที่ท้องตลาดมันราคามันแพงอยู่นะครับ
ครับ
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยอย่างมาเลช่วงเนี้ยณวันเนี้ยที่ที่ที่แซะอยู่สิบเก้าบาท
อ่า
แต่ช่วงหน้าร้อนช่วงเมษาถึงเก้าบาทสิบบาทก็มีนะครับแต่ญี่ปุ่นก็สิบเจ็ด
อืม
สิบแปดบาท
ครับ
นวลน้อยก็ราคาสิบเจ็ด สิบแปดบาทแล้วก็พันธล่ามก็ราคาไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
มาประมาณนี้สิบเจ็ด สิบแปดบาท
แต่ละที่แต่ละภูมิภาคมันสามารถปลูกหญ้าได้เหมือนกันไหมครับ
เอ่อต้องดูพื้นที่นะครับการปลูกหญ้าเนี่ยพื้นที่ต้องเป็นดินเหนียวเท่านั้นถ้าเป็นพื้นดินทรายดินลูกรังทำไม่ได้
อ่า
อย่างด้านที่ตะวันเหนือเนี่ยจังหวัดลำพูนก็พอมีแล้วภาคกลางก็จะมีที่จังหวัดปทุม
ครับ ครับ
แนวตะเข็บนครนายกก็มีบางส่วนนะครับที่ติดติดกับจังหวัดปทุมก็ใครสนใจนะครับที่จะ
อืม
อยากจะใช้หญ้าไปปลูกตามสนามบ้านหรือตามรีสอร์ท
ครับ
หรือสนามพื้นที่ก่อสร้างนะครับก็ติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่งเก้า
ครับ
สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หรือ Facebook อ่า ไร่หญ้าผู้ใหญ่ดารุษนะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ถ้ามาซื้อหญ้าแล้วบอกรายการนี้เดี๋ยวผมลดให้เป็นพิเศษนะครับ
อ่า เป็นไงล่ะจริงๆแล้วผม request มานะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ผม request มาว่าผมอยากจะได้หญ้าผมก็เลยบอกทีมงานว่ามีที่ไหนบ้าง <laughs> ก็เลยติดต่อทางทางผู้ใหญ่ครับ
ของคุณกุ้งเดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษครับ
อ่า ขอบคุณครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
เสียงแก๊กว่ายกหน่อยอ่า
เอ๊ะมันต้องได้โอ้ย
กดกดให้นิ่งๆกดมือนิ่งๆ
โอ้โห เฮ้ยมันยากอะเนี่ยแอบยากอะเนี่ย คือดูแล้วอะมีอนาคต อนาคต เนี่ยจริงๆแล้วนะอันเนี้ยนะ เอาไปปลูกใหม่ได้ <laughs> เอาไปดำใหม่ได้ <laughs> โอ้
ใช่
ดูสภาพสิดูดิ แซะงี้ไปขายใครอะ <laughs> ขายไม่ได้นะแซะเงี้ย